สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ มื้อนี้มากางดาง กับหว่านแหครับ ตอนนี้ ทีมงานของเขากำลังเช็คเบื้องดางอยู่ครับตอนนี้ เป็นไงครับ ถึกไหม
เอาเอาเอาข้างหน้า
หนาวๆครับหนาวๆไม่รู้ว่าหนาวแบบไหน เอาเอาเอา เอา อยู่ป่ะนั่น ฮะ อยู่วะ โอ้โทรศัพท์ตกน้ำซะละ เหี้ยเอ้ยเหยียบกับหอย โอ้ตาย
อยู่ อยู่ข้างแหอยู่ข้าจาอยู่ข้าจาน
ไม่ดูเหลียวพะนะ เฮ้ยยามไปเบิ้ง เอาเอาเอาเดี๋ยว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 
ถือถุงผาไว้นะครับ
อันนี้เอาตรงไหนครับ ยกเบิ้งครับ ยกเบิ้งครับ อยู่ใสครับ อู้ โอ้ ไปแล้ว อยู่อ่ะ บ่อยู่ ปื๊ดตัวบักใหญ่ครับ ท่านผู้ชม ไปแล้วครับ
พังเลยครับ
พลาด พลาดไปแล้วแต้มหนึ่ง บักใหญ่ครับ อีสบครับ
ยี่สิบ
ปลาอีสบไง ปลายี่สกใหญ่นะครับ เขาเฟี้ยเกานี่นะเนี่ยเฟี้ยมันอยู่เนี่ยหมองเกามันครับ เด็ดดงเดงดงเดงเอาเสียไปก่อนเดี๋ยวมันก็ถือครับ ไปเห่าเบิ่งแห ดัง นี่กับปลา จะได้ปิ้งอยู่ละ
มาเด้อพี่น้องเบิ่งเหียสี ละวันเหีย วันแตกบ่บูน่ะ ทาไงคือหยังน่ะ รอชมครับรอชม บรรยากาศของสา เอาเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
หัวหน้าใหญ่สังหลักกำลังโจกปลาขังสักฟังครับ ปลาหมักส่วนเฟือยนะหยา มึงจะเหยียบแห ออกมาเลย
มันเหยียบเราตีน
บ่บ่เรียบบ่ดิ ไม่หนัง ปลาปลาปลา ได้ไหม งุกงักงุกงักก็บอกหานี่เสียว่าอะไรดอก โว้ ปลาสลิดครับ ได้มาแล้วได้มาแล้ว เออบอกบ่หมาน นึกว่าถ้าอยู่ตัวใหญ่หางเห็ดทรงคือ
มึงหยีบางหน้าใครพอมีอีกตัวเยอะ
บรรยากาศครับฮ้อนคักมื้อนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนครับต้องหาแนวเล่นน้ำ
โอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวปวดออกมา
ได้อีกแล้วว่าซั่นว่าแม่นเนาะ ไป โอ้ ถึงแล้วครับ ปลาสลิดในแหเอาปลดออกมา เอาแล้วครับว่าไรปลาใหญ่มาบักนึงยกแหแล้ววะเนี่ย บอกว่ามันยกแหรัดแล้วครับ
นี่ดิเก็บเก็บนี่
ยกแหรัดแล้วครับผู้ลางคน คือไผบึ้มในแหมันแลนเข่าแหแล้วจิ
โอ้หาง
เอาขึ้นเล่นนะไม่นั่นน่ะ
ยังมาทันว่ะ นี่ดิเก็บ ตัวนั้นตัวนี้
พุ่น ติดแล้ว พุ่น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 
ตัวยังให้คิดได้
พี่น้องนี่อยู่ในแหได้แล้ว
อ่า ตากล้องลงน้ำครับต้องไปไทยถึงที่ถึงนี่ครับท่านผู้ชมจะได้เบิ่งชัดเจน เจ็บงุ้มแหต่อไป
นี่เดี๋ยวเอาขึ้นมา
เอาขึ้นเดี๋ยวเอาเอาขึ้น นั่นน่ะเพราะจอมมาแบบไหนอะจับห้าวขึ้นดีๆสันออกดีๆ มึงห้าวขึ้นฟังเนี่ย
โอ้ยเขาเอาไปขึ้นแล้วไปนี่ก่อน
เอาห้าวไปหันละสัน
ไปแล้วครับ
กูหนามันติดอยู่พูดแล้ว
บอกบอกบอกปลาจริงๆอยู่ตั้งหาก
บ่ตัวหนึ่งไหลมาพี่แล้วมันขึ้นไปติดตัวอยู่อยู่นี่ตั้งหากมั้งมันอยู่ว่ามันบ่ดิ้นดิ้นซื่อๆบ่อยู่มั้งปลาท่านน่ะ
มีโน้เบิ่งสิ
มึงเอามายกติหรอ บ่อยู่ดอก ดิ้นปุดไปแล้ว
นี่น้ำยุ่ง
ฮะ ยัง เจอแล้วเดี๋ยว เอา นี่คือในหุบไม้ครับ เขา
มีสอง
พาเฟื้อยเข้าไป มีไม้ มีไม้ครับ
ปลา
เรียบร้อยครับ จับปลามือเปล่าครับกับช้างรัก เอาถุงมาใส่สิ หัวรอด้วยความสาใจเลยครับพี่น้อง
เจ็บ
เป็นไงครับโอ้โหใส่โลโลอยู่ครับใส่โลอยู่ สุดยอดครับ
คนละตัวดิขอยว่าไอ้แก๊ป
ตัวนี้เดี๋ยว
บอกบอกคนละตัวตัวตัวนี้ตัวนี้
เอาเนี่ย เอาถุงมาใส่มึงไอ้ลีลาแม่งโอ้บักนี่ลีลาอีกอีกแล้วมึงอ่ะ นั่นน่ะ ไม่หันละตัวนั่นน่ะ
ปลาขาว
กอกมาพี่ไง ไม่มันหลายเนาะ
โอ้ยพี่น้องครับจับปลาในขี้ตมมันหมุนตม
หาฐานเราเยอะ เดี๋ยวมึงจะตีอยู่มึงจะตีแห้งไปนะมันอยู่ซื้อถ้ามันหมุน
เนาะ มึงเอาตัวนี้ก่อน
พออยู่หันพอเอออยู่หันไปตีมันจะไปมึงจะไปคุมมัน
เออ
ให้มันอยู่ซื้อ
เอา
เฮ้ยไปแล้ว
ไปทางไหน ไปทางไหน
เบิ้งเบิ้งถือไว้ถือไว้
เอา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 มันมัน
มันรางไหมค่อยๆลง ค่อยๆลงมันไหม
ไปไปทางเจ้าไปทางเจ้าดิน
มามีมามีมามี
ค่อยๆตีนเชีย
โอ้ย
เห็นบ่
จดตีนเชียเบิ้ง
ไอ้ลักไอ้ลัก
เฮ้ย
อยู่ขาขวาข่อย
เอาถือไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ขาขวาข่อย
ค่อยๆตีนเชียค่อยๆตีนเชีย
อยู่ขาขวาทางนี้แล้วนี่เนี่ยอยู่นี่นี่นี่ซื้อนี่แล้วมั้งนะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่พี่ทิพย์พอพี่แล้ว
นั่นไปแล้วละ ดึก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  ดึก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 ไปทางไหน
บ่ไม่เป็นตายปะตายปะ
ไม่ตายดอกเอาไปดีๆเอาเห็ดถุง
กวนตายได้เสียบเก็บ
เดี๋ยวเอาวางหัน
เงาตุ่มอ่ะหมุนตุ่มสิตายได้กลัวปลามันหมุนตุ่มตายไปดอก
อืม เออ
กันกวนให้มันให้ดู หมุนตุ่มตายเบิด
อู้มันมีคันบ่เจ้าเขาจับนี่เขา
หนูมึงจะเฝ้าจับเพียเลยเนี่ยมึงก็ค่อยๆกันเห็นแล้วค่อยๆไหลไหลไปเรื่อยๆค่อยๆจับ จับไต้เหงียกสองทางนะบ่มีหนี น่าชัวร์ป่ะ
ฮะ
มีพลาด ถ้ามึงเป็น คุ้มเลยบ่ได้ดอกตายหลุดเบิดหลุดมึงเบิดละ
เนี่ยมันอยู่
ไทยไกลๆน้ำนะครับ
มันอยู่น้ำขี่ตุ่มเด้ละ
เออกระตีนค่อยๆเคลียร์หามึง ถ้ามันสมหมุนดึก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 ค่อยๆไล่ไปเถอะหน่อย
อ่านะครับ ทีมงานของเขา
ไม่เลย
กำลังวางแผนในการเอาปลาตัวนี้ครับ สำรวจมาแล้วว่า
ตัวนี้ก็หมุนดอกตัวนี้
ตัวใหญ่เติบอยู่
ตัวนี้ก็หมุน
มันปลาคอบ่ตัวนั้นน่ะ
บ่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 
ปลานั่นแหละคอยจับถือมันรู้มัน
นี่ใครที่แก้ปลาตัวเดียว นี่ก็มูเขาได้นี่มูนี่ตัวไหน นี่สิบละสองตัว
ปลาขาวครับ นี่ปลาขาว ถึงแล้ว อืม สงับสงยมามาเอาสิ โชว์เลยครับ
ที่อยู่นี่
ไม่ได้ครับยกโซ่นะ โอ้เอาไง พอปิ้งพอปิ้ง
เพี้ยฟังเพี้ยเพี้ยเพี้ยคนนี่เนี่ย
พอแสบครับเดี๋ยวเขา
เห็นมั้ยเพี้ย
กำลังหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผมมีปลาที่ใดนะครับ ตัวใหญ่หลายอยู่ เรียบร้อยแล้วครับนอกไปแล้วตัวหนึ่ง อีสุบใหญ่ ใส่โลอยู่พุ่น ครับ ก็ขอ จบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ